แพ็กอัญเชิญ 11 ครั้ง ลุ้นระดับ Legend ทั้งพาหนะและ skin อาวุธ รีบรับก่อนโดนลบ สวัสดีครับผมมิสเตอร์ซิลเวอร์ในเกม Night Crows และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่ FANPAGE PowerPay หรือแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ใน part นี้ก็จะมาแจ้งเตือนนะครับเผื่อเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนตัวละคร0บาทเป็นมูลค่าหลักพันหลักหมื่นด้วยของฟรี ใครที่สร้าง ID หรือสร้างตัวละครเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราเนี่ยเข้ามาที่กล่องจดหมาย เพราะหลังจากที่เขาปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เขามีแจกของในจดหมายให้นะครับจะอยู่ที่เมนูระบบตรงนี้ให้รีบมารับก่อนนะ เพราะจะมีเวลาจำกัด ถ้าเวลานับถอยหลังตรงนี้หมดเรียบร้อยแล้วก็คือหายไปเลย แล้วก็ใน1โซนเนี่ยจะรับได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้น ต่อให้โซนเอเชีย1มีอยู่ 6 แนว 7 แนว มีย่อยอีกก็จะรับได้แค่ 1 ครั้งในโซนนั้นๆด้วยนะครับ ฉะนั้นอันนี้เราต้องเลือกดีๆ ว่าเราเนี่ยจะเล่นเซิร์ฟไหน ก็แนะนำนะให้สร้างตัวละครหลายๆโซน ตอนนี้เขาก็จะมีโซนเอเชีย 1 2 นะครับ เราจะได้รับข้อดีของแพ็คนี้เลยก็คือ มีโอกาสลุ้นระดับสีส้ม และเราจะได้กล่องทองที่ลุ้นเงินล้านได้ด้วยนะครับจากตรงนี้ หลังจากที่เรารับมาเรียบร้อยแล้วก็จะอยู่ในจดหมายนะครับ มีโอกาสที่จะได้หมดเลย ถ้าเป็นพวกพาหนะสีส้ม status ก็จะสูงกว่าสีม่วงเยอะมาก ความเร็วในการโจมตีตั้งต้นเนี่ยอยู่ที่ 180 นะครับ ทุกตัวไม่ต่ำกว่า 180 แล้วก็ความเร็ว skill เนี่ยจะอยู่ที่ 127 ซะส่วนมาก ส่วนป้องกันจะได้ 29 ลด damage ได้ 25 ส่วน HP มากน้อยแล้วแต่ตัวละครนั้นๆหลักๆก็พันบวก แล้วก็ไม่สนใจการลด damage อีกนะครับ ไอ้2 op ล่างส่วนมากจะขึ้นอยู่กับตัวละครนั้นๆนะครับ ถ้าได้มาก็คือจะว้าว เอาไปขายในกลุ่มก็ได้นะ มีคนรับอยู่ ได้สีม่วง ถึงแม้ว่าราคาจะไม่ได้สูงมาก แต่ก็ยังดีที่มีราคา ส่วนถ้าเป็นอัญเชิญสกรีนใช่ไหมครับ มีโอกาสที่จะได้สีส้ม แต่ค่ารีสกรีนเนี่ยจะอยู่ที่ 5,000 เพชรเลยนะ ค่อนข้างแพงอยู่ดี ข้อดีของสีส้มเลยก็คือ ถ้าเป็นธนูเนี่ยจะได้ความแม่นยำระยะไกล damage ระยะไกล ความเร็ว skill ก็มีนะครับบางอัน มันต้องเป็นสายๆอ่ะ อยู่ที่ว่าเราจะเล่นอันไหน อาจจะเล่น skill อาจจะเล่นไปทาง PVP ขึ้นอยู่กับอันนั้นนะครับ อาวุธถึงแม้ว่าราคาจะถูกมากกว่าพาหนะ แต่ยังไงก็มีราคาถ้าเราได้สีส้มมานะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปเปิดสุ่มกันดีกว่า เริ่มกันที่อาวุธเลยนะครับ ก็วิธีดูง่ายๆเนี่ยมันจะขึ้นสีแดง อันนั้นน่ะอย่างน้อยๆเราก็จะได้สีฟ้าแล้ว ในกรณีที่เกลือนะครับ มีโอกาสลุ้น สีม่วงด้วย สีส้มด้วย แต่ก็คือถ้าไม่ได้สีแดงนั่นก็คือเกลือแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูหน่อยแล้วกันปึ้งอันนี้ก็คือเกลือนะ มีโอกาสที่เราจะได้แค่สีเขียวเท่านั้น ลองเปิดไป ต้องเป็นเม็ดสีแดงนะครับ แล้วก็มาเปิดอันนี้ต่อนะครับ อัญเชิญพาหนะจัดไป สีแดงไหม พิงโอ้โหเรียกได้ว่า นี่คือเรื่องปกตินะครับ บางทีการได้มันก็ยากเกินนะ แต่ข้อดีเลยก็คือเวลาเราได้พวกพาหนะหรือ skin อาวุธมาใช่ไหมครับ มันก็จะเพิ่ม effect status ของตัวละครเนี่ยแหละ เป็น status โดยรวมที่เราจะได้เพิ่มเติม ส่วนถ้าเราได้ซ้ำมาเราก็ยังสามารถผสมได้อยู่ดีนะครับ เพื่อไปลุ้นอันอื่น ฉะนั้นอันนี้มาแจ้งข่าวสารข้อมูลว่าเพื่อนๆควรที่ต้องไปลองเปิดสุ่มดู บางทีอาจจะเปลี่ยนมูลค่า ID จาก0บาทเป็นหลักหมื่นหลักพันขึ้นอยู่กับดวงของเราแล้วกัน ถ้าใครได้ยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แต่ตั้งแต่ที่ผมเปิดมาเนี่ยสีฟ้ายังไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับ part นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้าขอขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย